ครับแล้วครับนี่คือ เจ้าของผลงานเพลงคำพองคำพามาพ้อกันครับหลายปีเพิ่นบ่ได้พ้อกันครับอีกคุณแม่อังคนางค์คุณชัยพร้อมด้วยจันทร์รุ่งฟ้ากุลาชัย
ค่ะ
พร้อมด้วยพี่คนนี้ที่มาจาก
มาจากเวียงจันทน์ค่ะ
ครับเป็นน้องฮักของแม่อังคนางค์
ครับพี่หยังเนาะบอกเป็นไงครับ
ชื่อพี่แอ
แอร์จันทรจ้ะ
พี่แอร์จันทร
จันทร์ เพิ่นมาเยี่ยมตลอดนะคะ
ครับ มื้อนี้
จ้า
คำพาในมาพ่อคุณคำพอง สัญญากันไว้10 ปีที่ผ่านมา ว่าสิมาแต่งงานกันบ่ได้ก็บ่ได้แต่งจักเทื่อ เดี๋ยวก็โควิดเดี๋ยวก็อันนั้นอันนี้ หลายสิ่งหลายอย่างเข้ามา
ค่ะพอดี มาพ้อน้องไส้หลาน้องั
คร บ
ฮักแพงกันนี่แพง
ขอบพระคุณครับหักหลาย
น้องไส้หลานิสัยดีนะคะ ฮักกับเอื้อยฮักแพงกันนี่ก็คุณเอจันทรมาจากเวียงจันทน์ไปล่ำสองเทือแล้วเพิ่นมายามพอดีแม่คณะกับคิดฮอดคิดถึงไปมาหาสู่กันเป็นพี่เป็นน้องกัน
เอื้อยคนนี้หักหลายหักหลาย ครับ ครับผม ครับ ดีครับ
อันนี้ก็บักลานี่อัน
ครับผมคร
แพงัตัวแพงแพงแห้งอีหลีค่ะนิสัยดีไม่ยั้งกับเอื้อยก็ฮักกันแพงกัน
บ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณมาก
อย่าลืม <laughs> อย่าลืมกดไลค์มื้อนี้
นี่ก็ซ้ำเอื่อยแท้ๆหลวงปู่หง
มางานอัน หลวงปู่ค่ะค่ะค่ะ
มุทิตาจิตนะครับมีการฉลองศาลาน้ำนะครับ
จ้าจ้าค่ะ ค่ะหลายหลายเนาะมาหลาย
ครับ
หลายหมอลำหลายผู้หลายคนค่ะ
หลายครับเฮาก็มา
มื้อนี้ มื้อนี้ให้อันแอร์จันทรขับรถเป็นโซเฟอร์
หมอตำร
ค่ะแม่ก็น่าก็ดีใจค่ะ
ยินดีรับใช้
ครับ
ก็ให้กดไลค์กดแชร์ช่องแม่อังคนางค์ Official ด้วยค่ะดีใจ
ครับผมเนาะ
มาพ้อหมอลองหมอลำและพ่อน้องไส้ลา
ครับแมนครับ
นะคะเดี๋ยวเที่ยวหลังจะจัดงานจะเอาน้องไส้ลาเข้าไปนำเด้อ
โอเคโอเค
เอาไปลำลาวเนาะจ้าจ้าค่ะ
ครับฝากไปในเด้อพี่ แอร์ฝากไปแน่
จ้า
ค่ะค่ะ
ครับก็ยินดีต้อนรับครับนี่แหละครับเมืองไทยเฮากันจังซี่แหละครับพี่แอร์ครับมันก็บ่ต่างกันดอกพวกเฮามันซ้ำพี่ซ้ำน้องกันเนาะ
ค่ะ บ่ยากดอก ค่ะค่ะ เพิ่นมาสี่หาเทื่อแล้วได้มา
แมน
แม่นบ่ครับ
ยามเอ่ยเออนั่นแหละ
แมน
จังไดก็ฝากตัวเป็นน้อง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ลุงฟ้าฝากตัวเป็นน้องพี่แอร์ในเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะค่ะ
นะครับไปพุ่นกินปลามาพี่ก็กินปลาแดกไปนะ
โอเคค่ะ โอ้ยบางหันเนาะแซ่บแซ่บบางหันน่ะหิวเขาวแห้งเลยไปจำปลาแดก
แนวเสียบจ้ะ ครับ
บอกว่าเอาตอนมาให้สีบเนี่ยเราแสบท้องค่ะนี่
เนี่ย
มันเผ็ดมาพริกเอ้ยกินเผ็ดบ่ได้เอาจังซี่เนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe แม่อังคนางค์
ครับผม
Official ลุงฟ้ากุลาชัยแอร์จันทรมาจากสปปลาวค่ะมื้อนี้มา
ครับ ครับ ไอ้หนุ่มเมืองไทย แต่ใจหักสาวลาวหักผู้สาวเวียงจันทน์อ้ายไปฝัน เป็นแฟนสาวเวียงแสนผู้ดี นะ หักหลายกับตะกุนก็ได้เนาะ
ค่ะค่ะ
เอาอีกก็
เดี๋ยวจะบอก
เส
พี่สาวเราที่จะลืม
ียงคำพา
ของแท้
ไอ้นี้บ้านนาไปอยู่สายกัน สัญญาเต็มสูบเต็มปาก ว่าจะได้ระบาด
ก่อนจาก
กับปากกับ
ฝากความหวานจนนางมั่นใจ
ใจจึงได้
จึงได้
คอยคงมาดูบัด
เสียงคำพา บ่ลืมเศร้านาเดลาคำพอง อ้ายจนจำใจไกลห่าง ก็ร่างสร้างตัวเพื่อน้อง ไอ้ฮักคำพอง จึงต้องจากลา
ก่อนจากกัน วันนั้นอ้ายยังลาสั่ง
สั่งแล้วสั่งอีก
ให้ความหวัง ว่าอ้ายสิฟ้าวต่าวมา
เก็บเงินทองพอ จะรีบมาขอน้องลา ยังไม่พร้อมได้เพียงโทรมา
อ้ายเสียงคำพา อย่าต้มตัวน้อง
สั่นตัวครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอฝากไปนำเนาะพี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ฝากยังกี่
ฝาก
ฝากที่แฟนๆ นะครับ อยากเอาเพลงคำพองคำพาไปร้อง
จ้ะ จ้ะ
ก็ร้องได้ครับแต่ว่าหั่นบอกแน่
ค่ะ
ชื่อผู้ร้อง <laughs> ยังคนบ่เข้าใจก็คิดว่า โอ้ย คือฮ้องม่วนแท้ คือฮ้องม่วนแท้
บ่จักชื่อ
เพิ่นเอาไปเล่นน่ะนะ
โอ้ย
บ่ เพิ่นเอา ครับ เพิ่นเอาไปเล่นของเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
ครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยได้บอกชื่อว่า
ค่ะ
เบียงกันนางลูกฟ้าร้องอะนะ จ้ะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นนะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ออก
ค่ะ บ่เป็นหยัง
ออกอันนี้ก็บ่เป็นหยังนะครับ ค่ะ บ่เป็นหยัง เบิ่งแยงกัน
อันบ่ได้พ้อกันโดนนะคะ ต่างคนก็ต่างทำมาหากินเนาะค่ะพี่น้อง
แม่น
มื้อนี้มาพ้อกันถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลค่ะ
ครับผม
ก็ฝากให้แฟนเพลงนะคะ ฝากไว้รุ่งฟ้ากุลาชัย แม่อังคนางค์ คุณไชย
ครับ
บ่เซาง่ายดอกค่ะ มักหมอลำ
ครับ เซาบ่เปลี่ยน
เซาบ่เป็น
ใจขาดพุ้นเนาะพี่เนาะ
เออ เท่านั้น จะวางสั่น
เออ ขอลอง
นะคะ แอร์จันทรมาจาก สปป.ลาวค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้อังคนางค์ OFFICIAL รุ่งฟ้ากุลาชัย วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ จังหน่อยสิขึ้น
ครับ เวที โอเคครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ